I'm a fucking crazy shit.
เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอติปะแปะนะกับเกม SuperMechs ศึกสงครามหุ่นยนต์ประกอบร่างกันในตอนที่สองและนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่สนใจเกมนี้นะครับอยากเล่นก็อย่าลืมนะครับดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนั่นเองโอเคครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการตามหาชิ้นส่วนหุ่นยนต์ที่สุดเจ๋งกันต่อนั่นเองก่อนอื่นนะครับขออัปเกรดอาวุธหน่อยดีกว่าดาบที่เราใช้อยู่นะครับโจมตีสามสิบเอ็ดนี่ครับใส่เข้าไปชิ้นส่วนไหนไม่ได้ใช้แล้วอ๋ออันนี้ครับผมปึ๊บโอเคครับอ่าใส่อีกอันหนึ่งปึ๊บ power บวกยี่สิบอัปเกรดเลยครับผมนี่เป็นขั้นสอง <laughs> เปลี่ยนสีด้วยครับผมโอ้โหสุดเท่เลยจริงๆโอเคครับมาเล่นกันต่อเลยแคมเปญตอนนี้ก็เดินทางมาถึงด่านที่ห้านะครับสวัสดีเพื่อนอือหือโจมตีอืมได้ตังค์ร้อยหนึ่งเอาละทำลายฐานให้ครบปึ๊บร้อยหนึ่งอีกแล้วครับผมมาโจมตีอ่าโอ้โหวาร์ปมาเลยเหรออย่างนี้ต้องทำการกระทืบให้กระเด็นมาสิครับโอ้ยปล่อยโดนโอ้โหยิงกระเด็นเลยครับ โอ้ยปล่อยโดนกันบ้างปึ๊บแล้วก็ทำการยิงเลเซอร์คืนโดนสอยด้วยแม่โอ้โหกระเด็นอีกแล้วโอ้โหทำไมมันยิงสามที <laughs> อันตรายนะเนี่ยนี่ครับผมแม่แล้วก็ทำการอ่าอะไรวะเดินไปข้างหน้าหน่อยแล้วกันแม่โอ้โหโดนยิงครับผมอือหือยี่สิบสามสิบแปดสิบสามเฮ้ยเฮ้ยจะตายไม่ใช่อะไรโอ้โหเอาไงดีวะต้องเออเดินไปใกล้ๆเออโอ้โหจะตาย <laughs> ไฟฟ้าช็อตแล้วตอนนี้โอเคโดรนช่วยฉันด้วยเอ้ยไม่น่าจะอ้าวเฮ้ยมันช็อต shutdown <laughs> เฮ้ยเป็นโอกาสที่ดีนี่ความร้อนเกินพิกัดอ่าตายไปซะเถอะอุ้ยเกือบแย่แล้วครับเมื่อกี้อ่าเรียบร้อยครับตึมเข้าไปไหนดูสิปุ๊บเก็บของแล้วจะไปรอดไหมเนี่ยแหมเหลือเลือดอยู่แค่นี้ครับผมโอเคลุยกับรถได้แหละอ่ายิงโอ้ยเฮ้ยอย่ามาใกล้โอ้โหไม่รอด <laughs> โอ้ยตายเลยครับแม่ทำไมมันโหดอย่างนี้วะเนี่ยกดเย็ดนี่จะเป็นอะไรเอ่ยปึ๊บโอ้มีการฟื้นคืนครับผมมันคือ Battle Credit นะครับอ่าสามารถใช้ได้สิบครั้งนั่นเองเอาไหมอ่าเจอกันหน่อยพวกเมื่อกี้ฉันแค่ประมาทไปหน่อย <laughs> มาใกล้ๆเลยอืมปืนยิงแรงนะเนี่ยกระทืบแล้วก็ยิงเอาละโดนเรียบร้อยสิบเอ็ดอ่าโอ้โหยิงโอ้ยหายไปไหนวะเนี่ย <laughs> แกจะไปไกลทำไมฮะนี่เป็นไงปืนแรงนะเว้ยเดินไปใกล้ๆครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บโดนยิงนั่นแหละครับอือหื เรียบร้อยไอ้รถถังเอาละ level up กันเลยทีเดียวสามารถใส่เทคโนโลยีเพิ่มขึ้นได้นะครับนี่เรียบร้อยได้กล่องไฟมาครับผมสามารถลดความร้อนได้นั่นเองเจ้ารถถัง ฉันจะจัดการแกโอเค อยู่ไกลมากยิงไม่ถึงโอ้โหยิงไกลกว่าเดิมเฮ้ย โอ้ยขับมาอย่างไกลเลยครับแม่ถึงกับนี่ครับปล่อยโดรนก่อนเลยกระทืบปืบ ยิงเข้าไปเอาเฮ้ยอืมนั่นแหละครับ จะมาใกล้ทำไมโอ้โหสามห้าพวกแกนี่ ยิงแรงจริงๆโอเคเดินไปข้างหน้าครับผม แล้วก็เรียบร้อยเอาเฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยเอาละครับ Bone Crusher ตบหน้าโคตรแรง สองร้อยห้าสิบบาทครับผม Mission Complete เฮ้ยอย่าพึ่งอ่ะแล้วก็เปิดกล่องเฮ้ยของข้างหลังยังไม่ได้เอาเลย ดูเหมือนว่าด่านที่หกนี่จะเป็นแผนที่ใหญ่นะครับ ไหนลองดูสิ อุ้ยแผนที่อะไรเอ่ย น่าสนใจจริงๆครับผมโอเคครับเราจะทำการเก็บของก่อน นี่ครับอ้อมหลังอ้อมหลังนี่เน่ทำลายทิ้งโอ้ ได้การฟื้นเลือดห้าสิบ แล้วก็ Energy ยี่สิบห้า โจมตีโอเคครับเริ่มมาต้องปล่อยโดน นี่โอ้โหเอาอย่างนี้เลยเหรอโอ้มาใกล้ครับมาใกล้ ฟาดหน้าไปทีนึงกระทืบอีกทีนึงเรียบร้อยโอ้โหรวดเร็วมากครับผมเอาละทำไมหุ่นยนต์ด่านนี้มันเยอะเหลือเกิน โอ้โหประกอบใกล้ๆเลยเหรอฮะอืมตีหน้าโอ้โหปล่อยโดนปล่อยโอ้โหฟาดคืน ดาบแกนี่ก็แรงใช้ได้เนี่ยปล่อยโดนแล้วก็กระทืบ ยิงเข้าไปนั่นแหละครับสิบสอง โอ้โหสิบเจ็ดเฮ้ยมีการถอยหนีโอ้โหยิงยี่สิบเอ็ดเอ้ยไม่ใช่สิบเอ็ดเอาละยิงซ้ำมายิงซ้ำแล้วไงต่อดีอ่าเดินเข้าไปใกล้ๆโดนอืมโอ้โหเหลือเลือดสอง ไม่ไม่ยอมตายโอ้โหจะตายแล้วครับแหมแรงอย่างนี้แรงอย่างนี้ตายซะเถอะ เย่กระโดดสองที <laughs> โจมตีฐานครับผมปึ้มโอ้โหไม่เงินบานแต่ยังเหลืออีกสี่ตัวเลยนะครับแหมโหดจริงๆ อ่าโอ้โห จะรอดไหมเนี่ยปล่อยโดนปึ๊บ จิ้ว มาใกล้ๆมาใกล้ๆเอ้ยเอ้ยเอาเฮ้ยเอ้าอะไรวะ <laughs> มีการอย่างนี้ด้วยอืมถอยเข้าถอยออก โอ้โหกระเพกกระเพกอย่าครับผม อ้ายเผาไฟสิบสามเออยังดีที่ไม่ตาย นี่โจะเข้าไปกระทืบเรียบร้อยฟื้นเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Energy ครับผมปึ๊บอ่านั่นแหละครับ โจมตี ไหนดูสิ โอ้โหอยู่สักไกล นี่เลยครับอ่าปล่อยโดน เรียบร้อยโอ้โหปล่อยเหมือนกัน มาใกล้ๆเออมาใกล้ๆยิงเข้าไป แล้วก็ยังไงต่อวะเข้าไปใกล้ๆครับผม นี่ซ้ำเข้าไปโอ้โห โอ้โหโดนสองจิ้ว เฮ้ย แกจะเยอะไปแล้ว แกจะเยอะไปแล้ว แล้วแกจะถอยไปไหนวะเนี่ยฮะ กลัวอะไรฉัน โอ้ย เฮ้ยแรงอ้าวเฮ้ย shutdown ครับผมน่ะแต่ว่ายังยิงอีกนะ ยังยิงอีกนะฮะ ไม่ยอมเหรอ นี่ เฮ้ย จะตาย โอ้โหย เฮ้ย ไม่รอดเลยครับผม เอาละใช้เครดิต <laughs> แหมใช้อย่างสิ้นเปลืองครับผม มาเลยเพื่อน ปล่อยโดนปุ๊บ จิ้วสิบสองปล่อยโดน โอ้โห missile ยี่สิบสามแม่ยังยังจะซ้ำอีก มันรุนแรงเหลือเกินยี่สิบสี่อ่ะ เดินไปข้างหน้า <laughs> จิ้วเข้าไป missile อีกแล้วโอ้โหกระเด็นครับผม โอ้โห ยังจะซ้ำอีก มา นี่ ยิงไปยิงกลับไม่โกง เดินไปใกล้ๆครับผม นี่โอ้โหยี่สิบเอ็ด โอ้โห missile นี่เยอะเหลือเกิน อ่า แกเริ่มจะกระเพกแล้วสินะ ตายครับผม วาระสุดท้าย เย้ เรียบร้อย บึ้ม level up กันเลยทีเดียว นี่ใส่อุปกรณ์เพิ่มขึ้นได้อีกสองอย่างครับผม มันคืออะไรก็ไม่แน่ใจ เอาละครับ กระทืบ นี่ มาเลยเพื่อน อ่า ยิงเข้าไป โอ้โห ถอยหนีครับผม แล้วก็ถอยกลับมา <laughs> เฮ้ยอะไรของแกวะเนี่ย ปล่อยโดน อ่า แล้วก็ยิงเข้าไป โดนซ้ำเข้าไป มา เฮ้ย โอ้โห รวมพลังชาร์จ แหม่ถึงกับช็อตเลยทีเดียว ตุ่มเข้าไป โอ้โห เดินเข้าใกล้ โดนยิง เอาละ นั่นเลยครับ เรียบร้อย บึ้มระเบิด <laughs> สุดยอดไปเลยจริงๆ ปึ้ม เหลือตัวสุดท้ายแล้วครับ โอเค ลุย มาแล้วเพื่อน ทำการ ยิง เอาไง ถอยหน้าถอยกลับไหม โอ้โห น่าจะตาย เกือบไปครับผม ฟาด อ่า กระทืบ โอ้โห ใกล้ตายแล้ว เฮ้ย เออ ตายก่อน <laughs> เออ ใช้อีกอันหนึ่งแล้วกัน ฟาดหน้า สามสิบสอง เป็นไง ใกล้ตายแล้วครับ โอ้โห กระแทก <laughs> ถึงกับกระแทกหน้า เดินเข้าไปใกล้ครับผม แล้วก็ซ้ำ มาระเบิดใกล้ๆพี่หน่อย <laughs> บึ้ม ตัวสุดท้ายของแผนที่ Mission Complete กันเลยทีเดียว โอเคครับผม ก็เคลียร์แผนที่ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ถึงด่านที่หก กลับก่อนดีกว่า อ่า ตอนนี้ขอทำการซื้อกล่องมาเปิดครับผม อ่า Special Box นี่คืออะไรเอ่ย โอ้ ต้องใช้แต้มนี้ครับผม เรามี หนึ่งร้อยยี่สิบ เดี๋ยวขอไว้ก่อนแล้วกันนะ สะสมไว้ก่อนดีกว่า เราขอเอาเป็นกล่องนี่เลยครับ item box ปุ๊บ อ่า มาแล้วครับ เปิดแบบไหนดีเอ่ย โอ้ นี่กล่องฟรีประจำวันหรือเปล่า อ่า นี่เลย ฟึบ เปิด โอ้ย เฮ้ย สีฟ้าสองใบ อ่า เปิดจากอันนี้ก่อนแล้วกัน Electro หนึ่งนะครับ เป็นอาวุธเลเวลสี่ใบแรก โอ้โห Skeletor อันนี้เคยมีแล้วครับผมปึ๊บ นี่ อะไรวะเนี่ย เร็วกันนะครับ โอ้โห จะแรงหรือเปล่าวะ เฮ้ย ยังเอาได้อีกกล่องหนึ่งปึ๊บ เอาสิครับ ปึ๊บ โอ้โห เหมือนเดิม อ่า ได้ชิประบายความร้อน แล้วก็อันแรกปึ๊บ โอ้โห เฮ้ย อาวุธเลเวลหก Double Spammer นะครับ โจมตีหกรูเลยทีเดียว อันนี้ล่ะ ขอเป็นอาวุธแจมแจมโอ้โห Skeletor อีกแล้ว ได้เวลาการประกอบร่างครับผม มา นี่แหละครับ ไหนดูสิ โอ้โห โจมตี สามสิบถึงสามสิบห้า อาวุธเก่าเรานี่ โอ้โห อันนี้นี่รู้สึกว่าจะโจมตีแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ สิบหกถึงยี่สิบ ถอดออกก่อนเลยปึ๊บ แล้วก็ใส่เป็น Double Spammer ใส่เข้าไปเลยแหม่สุดยอด เฮ้ย รู้สึกว่าต้องใส่กระสุนด้วยเหรอ มา ใส่เพิ่มเข้าไป ถึงจะใช้ปืนได้ครับผม โอเคครับ อันนี้รู้สึกว่า หนึ่งร้อยสามสิบสอง อ่า โอ้โห เฮ้ย ไอพวกนี้ดีกว่าปะเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบแปด Energy มากกว่าด้วยนะ โอ้โห ต้องใส่แล้วมั้ง จังหวะนี้ ไปอัปเกรดกันหน่อยดีกว่า ปึ๊บ โอเคครับผม ลองอัปเกรดปืนนี้ครับผม มา ใส่เข้าไป แล้วก็ Energy อันนี้ไม่ใช้แล้ว ปึ๊บ อ่า power บวกสิบ ต่อไปก็คือ บี บี กัน ปึ๊บ อ่า power ยี่สิบ โอเค อัปเกรดกันเลย โอ้โห ขาดอีกแต้มหนึ่งอ่า ใส่เข้าไป อัปเกรด ปึ๊บ เรียบร้อย เลเวลสอง นี่เลยครับ สุดยอดไปเลยทีเดียว ลืมไปเลยว่าจะใช้ตังเปิดกล่องนะครับ เมื่อกี้ เปิดกล่องแบบไหนดีเอ่ย อันนี้เป็นพวกอาวุธนะครับ อันนี้เป็นพวกไอเทมพิเศษ นี่ ลองเปิดกล่อง สามพัน ดีกว่า ก็จะเป็นชิ้นส่วนของอ่าตัวหุ่นยนต์นะครับ กับขาหุ่นยนต์นั่นเอง อยากจะได้สีส้มเหลือเกิน มีโอกาส สี่เปอร์เซ็นต์ ลุ้น ลุ้น โอ้โห สองใบ ปึ๊บ นี่ ขาอะไรวะเนี่ย ขาอย่างกับไดโนเสาร์ เอาละครับ โอ้โห อันนี้ขาเบลเลอร์เลยครับ แต่ว่าอันนี้เลเวลหกโอ้ย damage แรงกว่า ใส่เลย นี่ โอ้โห โคตรโหดเลยครับ โอเคครับผม มา เปิดกล่องอาวุธเพิ่มดีกว่า สองพัน บาท เปิดเลยครับ นี่ เอ้ย โอ้โห สีม่วง เฮ้ย ไม่ธรรมดาทีนี้ อ่า โอ้โห ขนาดอันนี้ยังเป็นเลเวลเจ็ดเลยครับ อันนี้ล่ะ ชึบ โอ้ย เลเวลสี่ เฮ้ย Spammer คุ้นๆนะเนี่ย ไหนขอลองดูหน่อยสิ โอ้โห โจมตี ยี่สิบเก้าถึงสามสิบหก แต่ว่าอันที่เรามีอยู่นี่จะแรงกว่านะครับ หกรูเลยทีเดียว สำหรับอาวุธนี้ก็ โอ้โห รุนแรงพอสมควรนะครับ เป็นปืนยิง missile แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีกระสุน missile นะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังใช้ไม่ได้นั่นเอง โอเคครับ ลองเปิดกล่องนี้ดีกว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อาจจะได้กระสุน missile ก็ไม่แน่นะครับผม นี่เลยครับ สองใบ สีฟ้าหนึ่ง อันนี้ล่ะ โอ้โห ชิป energy ส่วนอันนี้ล่ะครับ ปึ๊บ โอ้โห missile โอ้โห เป็นกระสุนธรรมดากับกระสุน rocket นะครับ หรือว่ากระสุน missile นั่นเอง ใส่อันนี้เข้าไปแทน คราวนี้ก็สามารถใช้ปืนนี้ได้นะครับ rocket นี่ โอ้โห โอเคครับมาลุยด่านที่หกกันดีกว่าอ่าลุยเลย โอ้โหเริ่มมาก็โอ้ยเฮ้ยตัวด้านหลังนี่ท่าทางไม่ธรรมดานะเนี่ยตัวสีดำยิงเข้าไป rocket สุดยอด แม่เรียกได้ว่าจัดเต็มเลยทีเดียวโจมตีครับผมโอ้โหมีการกระโดดไปข้างหลังด้วย เอาละเริ่มมาปล่อยโดรน ยิงเข้าไปเลยอ่าโอ้โหชนยี่สิบห้า แม่ยิงสองทีเลยครับนี่เลยครับ missile ฮึ ยี่สิบสี่รุนแรงไหมล่ะเพื่อนกระโดดไปข้างหน้าเฮ้ยชึบน่ามาใกล้ๆโอ้โหยิงซ้ำ มาสิเพื่อน เอาละครับ double spammer โอ้โห เป็นไงสามสิบห้าแล้วก็ทำการกระโดด มาข้างหน้ายิงเข้าไปตายเลยครับผม สุดยอดเลยจริงบึ้มไปแล้วตัวแรกมาเก็บตัวที่เหลือ โอ้โห warp มาเหรอจ๊ะโอเค เป็นยังไงล่ะเพื่อนโอ้โหปล่อยโดรน มีการถอยหลังอืเอาสิครับเราก็ทำการปล่อยโดรนเหมือนกันแล้วก็ยิง missile โอ้ ยี่สิบหกเป็นไงรุนแรงใช้ได้ โอ้ยเฮ้ยทำไมมันยิงได้หลายทีจังวะ แม่มันจะขี้โกงเกินไปนะบางทีอ่าไกลๆแบบนี้ก็ต้องยิงไหลยิงจากไหลครับผม อ่าขอถอยหลังหน่อยละกัน โอเคมาสิครับยิงโดนโอ้โห rocket โคตรไกล กระโดดมาใกล้ๆโอ้ยไม่รอดโอ้โห เอาไหมแก้แค้นโอเคปล่อยโดนฟึบ นี่สิบสองปล่อยโดนเหมือนกันโอ้โหกระเด้ง สองทีเดินเข้ามาใกล้ๆทำการกระทืบปึ้มสามสิบเอ็ด แม่รุนแรงไหมล่ะเพื่อน โอ้โหมันจะโจมตีแรงไปไหนเอ้ยโอ้โหมีการ warp สลับที่ <laughs> warp สลับที่เหรอจ๊ะ double spammer เป็นไง เกือบตายแล้วเพื่อนกระโดดมาใกล้แล้วก็ยิงยี่สิบเก้า จะซ้ำเยอะไปไหนวะมาใกล้ๆครับผมมาขอทำการนี่ตายซะเถอะจิ้วระเบิดเป็นจูนโอเคครับแหมเฮ้ย level up โอ้โหเฮ้ยสามารถใส่อาวุธเพิ่มขึ้นได้ <laughs> โอเคตอนนี้ก็ทำลาย ตัวนี้เลยไอหุ่นยนต์รถถัง นี่ missile มาเด้โอ้โหมาสักใกล้เลยครับ อ่าปล่อยโดน กระทืบจุ่มสี่สิบสองแล้วก็ทำการยิงครับผม ยี่สิบแปดเฮ้ยใจเย็นใจเย็นไม่เอาไม่เอาเฮ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่โอ้โห ตายก่อน <laughs> บึ้มโอเคเราเพิ่มเลือดได้หรือเปล่าไม่ได้วะเราพร้อมหรือยังที่จะลุยบอสสงสัยต้องตายแน่เลยว่ะเลือดเหลือแค่นี้ลุยเลยครับ มาแล้วครับโอ้โหไอ้บอสหุ่นยนต์สีดำเฮ้ยตัวนี้มันพูดได้ด้วยว่ะ <laughs> ขี้โกงมาปล่อยโดนก่อนเลยโอ้โหทำไมเลือดสองร้อยเลยวะ เฮ้ย ไม่น่าจะรอดว่ะเฮ้ยอ้า ตาย ลองใหม่ดีไหม ลองดูก็ได้มาเริ่มมาต้องโจมตีเฮ้ยสปืมยี่สิบโอ้โหเบาเหลือเกิน เฮ้ยเอ้ยมัน shutdown ว่ะเฮ้ยโอ้โหแรงมากปล่อยโดนยิง missile อืมไม่ใช่ดิยิงลูกพลังโอ้โหสองที เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย มาอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหจะโหดไปไหนจะโหดไปไหนเลือดเสียเปรียบนะครับเอาละอืมเรียบร้อยขอกระโดดมาใกล้ๆก่อนปึ๊บ นี่ซ้ำเข้าไปโอ้โหปืนกล แล้วก็เดินเข้ามาอืมซ้ำสองทีครับผมทีนี้เอาละครับขอทำการ double spammer นี่แน่กระโดด มาใกล้ๆอ่ายิงเข้าไปเจ็ดสิบโอ้โหแกจะถอยไปไหนวะเนี่ย โอ้โหซ้ำรัวเหลือเกินกระโดดเฮ้ยชึบอืมจากนั้นก็ทำการกระทืบ บับสี่สิบเอ็ดเอ้ยไม่ใช่สามสิบเอ็ดตึมเลือดเหลือสามสิบเฮ้ยไม่รอดเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เกือบชนะแล้ว โอเคครับยอมแพ้ก่อนแล้วกันอุ้ยสู้ไม่ได้จริงมาทำการประกอบร่างเพิ่มดีกว่าครับผมไหนดูสิ โอ้สามารถติดอาวุธเพิ่มขึ้นได้ครับตอนนี้ นี่ครับเป็นส่วนนี้เลยนั่นเองรู้สึกว่าตอนนี้เราก็ยังไม่มีอาวุธที่ใช้ในระยะปานกลางนะครับอ่าเราหาเพิ่มดีกว่ากล่องนี้เลยครับผมอ่า weapon สองพันสองร้อยห้าสิบ เปิดเลยครับอ่า อึ๊บโอ้โหสีฟ้าสองใบ แงบ อ่าคืออะไรวะกอกอโซล่านะครับ ปืนยิงพลังแสงอาทิตย์หรือเปล่า อันนี้แหละครับเอ้ยโอ้ยทำไมหน้าตาเหมือนกันเลยวะสวิตช์ชีตนะครับโอ้เป็นปืนติดไหลครับผมโจมตี ยี่สิบเก้าถึงสามสิบหก เฮ้ยแรงกว่าเดิมเยอะเลยใส่อันนี้แทนนะผม อ่าโอ้โหโคตรเท่เราต้องตามหาอาวุธเพิ่มนะครับอ่ะเปิดอีกรอบหนึ่งฟรึบอ่าโอ้โหโคตรกระจอกเลย <laughs> อะไรวะเนี่ยเลดไอครับผมโอ้โหนี่โอ้โหปืนใหญ่ cannon โจมตีสองช่องถึงสี่ช่องนะครับพลังโจมตีก็ถือว่ารุนแรงใช้ได้เลย อ่าเป็นยังไงล่ะครับ <laughs> วางซ้อนกันอย่างเยอะแยะเลยทีเดียวโอเคครับแหมก็สำหรับใน part นี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคราวหน้านี่เราต้องเอาชนะได้อย่างแน่นอนครับผมโอเคยังไงก็คอยติดตามกันในตอนหน้านะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ